ที่ ที่ว่าจะเจริญแล้วก็ยั่งยืน แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญโดยรวมกับชาวบ้านด้วยนะกับชุมชนแล้วก็มีพวกเราทั้งหมดนะที่ว่ามามาร่วมใช้ความความคิดที่ว่าจะช่วยทำยังไงถึงจะให้ ให้ไอตัวชุมชนตรงเนี้ยมี รายได้แล้วก็มีมีความเจริญมีอยู่มีกินอะไรที่มันเจริญก้าวหน้าไปก็ก็ขอเปิดประชุมตรงนี้เดี๋ยวหารือร่วมกันจากนี้ไปนะครับเปิดประชุม
ขอบคุณนะครับ
พี่แบงค์คุยหัวข้อไปก่อนแล้วคราวที่แล้วเราหัวข้อเราอะไร
อาจารย์ ได้
คลินิกบวรใช่ไหม
ก็คือโครงการของเรานะครับก็จะเป็น ตัวคลินิกสุขภาพอายุวัฒน์นะครับบวรสร้างชาตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ keyword หลักเราก็จะมาอธิบายว่าหลังจากที่ท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับได้ ได้ แชร์ไอเดียมาแล้วก็นำแนะนำเสนอแนะเรามานะครับวันนี้เราก็เลยเป็นโครงที่ชัดเจนละแต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของโครงให้ฟังแล้วก็เราก็จะมีขอแชร์แชร์ไอเดียพี่ๆแต่ละท่านว่ามีตัวไหนที่ทำอยู่แล้วเราจะไปพัฒนาหรือมีตัวไหนที่เราจะเริ่มขึ้นมาใหม่แล้วก็เราอยาก